จากการประกาศจดทะเบียนสมรสครั้งที่สองของซงจุนกิ พระเอกชื่อดังแดนกิมจิกับเคที่หลุยส์ซอเดอร์นะคะ ที่เจ้าตัวบอกว่าคบหาดูใจกันมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว พร้อมกับข่าวการตั้งครรภ์ของภรรยาทำให้งานนี้ชาวเน็ตเกาหลีจำนวนมากค่ะ ก็เข้าไปแสดงความยินดีอวยพรให้ความรักครั้งนี้ของทั้งคู่มีความสุขนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอีกส่วนหนึ่งเห็นว่าเอ๊ะอาจจะเป็นการแต่งงานที่เร็วเกินไปหรือเปล่านะคะ ฝ่ายหญิงเองเนี่ยก็เป็นแม่ม่ายลูกสองก็อาจจะทำให้มีปัญหาความสัมพันธ์ตามมาภายหลังหรือเปล่า แต่บางส่วนมองว่าอ้าวไปสนใจทำไมนี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาก็ไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะทางค่ายต้นสังกัดของซงจุนกิเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธข่าวที่ว่าทั้งคู่จะแต่งงานกันในเดือนมีนาคม โดยระบุว่ายังไม่มีกำหนดการที่แน่นอนนะคะ ซึ่งในระหว่างนี้ทั้งคู่ก็จะใช้ชีวิตไปไปมาๆแล้วค่ะ ระหว่างเกาหลีใต้และสหราชอาณาจักรบ้านเกิดของภรรยานั่นเอง ซงจุนกิเป็นพระเอกยอดนิยมนะคะ จากซีรีส์ที่เรียกว่าดังระเบิดไปทั่วโลก แล้วก็รวมถึงในบ้านเราอย่าง Descendant of the Sun ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยทำให้เขาเองนะคะได้พบแล้วก็แต่งงานครั้งแรกกับนักแสดงสาวซองเฮเกียวค่ะนางเอกของเรื่องนั่นเอง แม้ว่าทั้งคู่ก็ได้เลิกรากันไปหลังแต่งงานกันได้ สอง ปี แน่นอนความรักครั้งนี้นะคะ แฟนๆร่วมยินดีแล้วก็เอาใจช่วยกับพระเอกคนดังค่ะ